สวัสดีจ้า เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะมา เดี๋ยวจันปารีสิพามาเบิ่งในกระเป๋าสีดำนะคะ ไปเอามาวังนึ่งหันนี่เด้อค่ะ เพิ่งจะมาถึงบ้านเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ว่ามันสิมีอีหยังอยู่ในหันเด้อ <laughs> ของเอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะ สั่งเพิ่นมาพี่น้องเบิ่ง ว่าสิมีหยังนะจ๊ะ อืม โอ้ ไปเอามาพริกมาพี่น้องไปเอามาพริกมาพริกแดงจินดาด้วยจ้ะเบิ่งสิเทออกให้เบิ่ง เทออกว่า เนี่ยประมาณกิโลหนึ่งจ้ะ หนึ่งกิโลนะคะเพิ่นปิดขวดออกเพราะว่าถ้าบ่ปิดขวดมันจะเน่าเนาะมันสิเอาไว้โดนบ่ได้นะจ๊ะ ปิดขวดออกอย่างดี เฮาก็เอาใส่ถุงนะใส่ถุงแล้วก็แช่ ช่องช่องแข็งนะจ๊ะ ช่องฟรีซนะอืมเทออกมันสิได้หลายเติบพี่น้องสิบสามยูโร หลายเติบอยู่ดีกว่าไปซื้อเป็นแพ็คแพ็คละสองสองยูโรนะ นะ นะคะ โอ้มันเน่าน้ำพร้อมเด้แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง อุ้ยขอโทษขออภัย มีมีอันเน่าอยู่จ้ะแต่หางเฮาหยิบออกเนาะอืมมันเน่าบ่หลายหรอกจ้ะ เดี๋ยวเฮาหยิบออกแล้วเฮาก็เลือกเลือกแล้วเฮาก็เอาแบบ เนี่ยมันก็จะเน่าแล้วเฮาปลูกได้เด้อพี่น้องเด้อกาเดี๋ยวข้อยสิลองเอา กาเบิ่งในเฮือนนี่ล่ะ เพราะว่าหน้าหนาวแล้วมันกาบ่ได้เด้อพี่น้องข้างนอกเบิ่งนะหนึ่งกิโลเด้อพี่น้องเด้อ สิบสามยูโรมันก็ได้กินโดนเติบได้เนี่ย อืม ผ่านไปหนึ่งดอก เบิ่งเข้ามาเบิ่งอีกบาทนี่จะมี เอ้ยนี่ อันนี้ก็พริกผสมพี่น้องจ้ะ เนี่ย พริกผสมเด้อ สิมีทั้งแดงทั้งเขียวเบิ่งเปิดเบิ่งก่อนว่ามันจะมีเน่าหลายบ่ ไปหาไปเอามาวังนึงหันจะสั่งเขาเจ้าเอามาส่งให้ กระเติบอยู่พี่น้องหนึ่งกิโลเด้ออันนี้หนึ่งกิโลเนี่ยพริกผสมเนี่ยประมาณสิบสองยูโรนะจ๊ะมันจะอับแน่นอนนะเฮาสิไปล้างนะจ๊ะเพราะว่ามันจะมีอันเน่าเฮาก็เลือกออกเนาะก่อนที่ไปแช่ช่องฟรีซนะจ๊ะพี่น้อง อืมนะ แช่ช่องแข็งเฮาก็ไปล้างออกก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ สิบสองยูโรหนึ่งกิโลเด้อจ้ะกินโดนเติบอยู่ข่อยสิมีหม่องไว้บ่ล่ะเจ้าว่า มามาเบิ่งต่อพี่น้องมาเบิ่งต่อ โอ้ยเนี่ยปลาแดกจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาแดก ปลากระดีเด้อจ้ะเบิ่งเปิดเบิ่งก่อน เปิดเบิ่งจะข้าวกัน เดี๋ยวเอากระเป๋าลงก่อนนะ เปิดเบิ่งกันได้จะข้าวมาได้หลายปันไดพี่น้องพอกิโลบ่ มันก็จะถึงอยู่ดอกเนาะ คิดว่ามันถึงอยู่เด้เขาเจ้าขายตลอดนะ เขาเจ้าขายโพสต์ขายตลอด อืม โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้อง เขาเจ้าปิดดีอยู่เด้ กล่องมันเนี่ยกล่องนี่เขาก็เอาไว้ใส่ได้ด้วยพี่น้องกล่องดีดีเด้ อุ้ยหอมปลาแดก ข่อยมักปลาแดกพี่น้องขาดบ่ได้เลยปลาแดกเนี่ยผู้ใดเอาปลาแดกมาขายเนี่ย สุดยอดพี่น้อง ปลาแดกปลากระดีพี่น้อง ก็สิได้อยู่ดอกประมาณกิโลหนึ่ง อืมเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่เด้ หมู่เจ้าสิเบิ่งกับข่อยบ่ล่ะข่อยสิลองแกะเบิ่งเด้อ ข่อยสั่งมาสองกิโลพี่น้อง น่ะ ข่อยสั่งมาสองกิโลจ้ะเนี่ยอีกกิโลนึงอยู่นี่จ้ะ อีกกิโลนึงอยู่กระปุกนี่เด้อจ้ะเดี๋ยวสิลองแกะให้เบิ่ง สิลองแกะให้เบิ่งจักหนึ่งถุงเลยจ้ะ เพิ่นแถมมังฮุงมานำได้พี่น้องมังฮุงหน่วยใหญ่ใหญ่เนี่ยหน่วยซ้ำนี่นะพี่น้องถ้าไปซื้อเนี่ยประมาณยี่สิบยูโรเด้อ เนี่ยหน่วยซ้ำนี่เด้อ เนี่ยยาวขนาดเลยพี่น้องจ้ะหน่วยบักใหญ่นึงเพิ่นให้มา เพิ่นแถมให้เด้อจ้ะพี่น้องใหญ่คักใหญ่กว่าแขนข่อยได้เนี่ย เนี่ย ใหญ่กว่าแขนข่อยเด้อพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่เด้อนี่ ยาวพร้อมเด้ ยาวคักยาวแน่เนาะ เบิ่งข่อยสิแกะให้เบิ่งเด้อ บังไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่ามีคนยางยางยางผ่านเด้อข่อยสิบังกล้องไว้ก่อนเนี่ย สิแกะปลาแดกให้เบิ่งพี่น้องหอมหอม มาลองแกะถุงหนึ่ง แถมมังฮุงพร้อมเด้อ พอดีแล้วข่อยสิตำ ข่อยสิตำมักฮุงพี่น้องเพราะว่าได้มักฮุงหน่วยใหญ่มาก เดี๋ยวข่อยสิลองแกะให้เบิ่งใส่ เพิ่นปิดอย่างดีเด้เพราะว่าเฮาเป็นเฮานั่งรถไปเฮาเพิ่นย่านกลิ่นมันออกเนาะเพิ่นก็ใส่หลายสั่นอยู่จ้ะ เฮ็ดให้อย่างดีเด้ เพิ่น ปิดอย่างดีเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาไปหามเฮากับนั่งเมโทรไปเนาะ รถใต้ดินจังซี่อืมเมโทรรถไฟใต้ดินนะพี่น้องจ้ะ ก็อยู่ไกลเนาะโอ้ยแมวข่อยมันมาถือกล้องข่อยได้เนี่ย หนีเลยหนีเลยเดี๋ยวกล้องตก นั่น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 หนีเลย กล้องข่อยสิตกได้นี่ เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งพี่น้อง หอมคักแหม เป็นตอน อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อุ้ยแซ่บ อืม พี่น้องจ๋าแซ่บคักแหม นัว นัวคักพี่น้องนัว นัวคักเลย นะ โอ้พี่น้องข่อยได้ปลาแดกมาแล้วนัวคัก เพิ่นขายสิบแปดยูโรด้วยจ้ะ นัวแฮง ถ้าผู้ใดสิซื้อต่อข่อยก็ ข่อยสิขายประมาณสิบ ไอ้ยี่สิบเอ็ดยูโรเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะยี่สิบเอ็ดยูโรนะจ๊ะ ผู้ใดสิซื้อต่อนะคะหนึ่งกิโลผู้ใดสิซื้อต่อก็ ทักมาได้นะจ๊ะมารับได้เลยนะจ๊ะอืม เพราะว่าข่อยไปเอาข่อยก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะข่อยนั่งรถไปไกลมาข่อยไปแบกมาพี่น้อง อืมผู้ใดสิมาผู้ใดอยากได้ก็ ทักมาเด้อ <laughs> ข่อยสิเอานำยี่สิบเอ็ดยูโรเด้อจ้ะอืม มาเอาเองเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ